สวัสดีครับ
โอ้โคตรเร็วแรง สวยมาก
ใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมาขอคืนดีแต่ต้องเธอใจก็มันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆยังไงดีว่าเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีว่าเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะแต่ไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแต่ว่าเกรงใจเอาไม่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาไม่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาไม่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาไม่เกรงใจยังไงก็เกรงใจ
อาการมันข้างล่าง ใส่ทุกคนละ
มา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 สูง
โคตรมันอ่ะ
โอเค สนุกสนุกสนุก ถ้าถึงระดับทำให้ คุณครูเสียสติได้ขนาดนั้นก็ถือว่า สนุก โชคดีนะที่ไม่ได้นั่งอยู่ด้วย ไม่งั้นโดนลากขึ้นไปเต้นด้วยแน่เลย ฉันละเต้นไม่เป็น สนุกฮะสนุก ท้ายคือพี่ถัง
บอยแบนด์
พี่ถังรู้ตัวไหมว่าในสี่คนนี้ พี่ถัง เต้นอ่อนที่สุด
ครับ
แต่ในสี่คนนี้พี่ถังเอาเสียงตัวเองอยู่มากที่สุดเหมือนกัน
สุดยอด
มันได้อย่างเสียอย่างมันอย่างนี้แหละ
ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง
แต่สนุก
สนุก
เห็นท่าทางสนุกถึงแม้ว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาขามันข้อต่อมันรู้สึกมันเลื้อยได้นะแต่ของถังนี่ข้อต่อมันเป็น
ไปด้วยกันหมด
แท่งเดียว ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้เกิดวันนี้ อีกอย่างหนึ่ง เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวถามถังก่อนว่าสนุกไหม
โอ้สนุกมากครับมีความสุขมากครับเห็นคนเขาเต้นเห็นคุณครูเขาแบบ
สนุกมากก็เห็นหน้าเห็นตาแล้ว เห็นครูเห็นตอนอยู่บนเวทีเห็นครูป่ะ
เห็นหมดนะครับเห็น
เขาเปิดไฟนี่
ตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงด้านหลังเลยครับเห็นหมดนะเปิดไฟใช่ครับ
เขาเปิดไฟแสดงว่าเขาเปิดไฟให้ดู
สนุกมากครับ
อ๋ออย่างนั้น มัน แล้ว ก็ถือว่าธรรมชาติแล้วนะเต้นมันก็คนเรามันก็ฝึกมาเบสิกไม่เท่ากันนี่หว่านะ
ครับ ครับ
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ให้ดี
ครูใหญ่ให้ B บวกครู voice ให้ B ครู dance ให้ B ครู acting ให้ A พี่ดีให้ B รวมแล้วได้ B บวกเห็นไหม ตกลงเกรดมีสองเกรด
B บวก A
B บวกกับ A ที่ A เนี่ยคือมีมุก คือพวกเซอร์ไพรส์ทั้งหลายอะ เซอร์ไพรส์แบบหนักๆมุกนัน
พี่นัน
แล้วก็ถังเบียร์ถังเบียร์นี่ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกแต่ว่ามาตรฐานเรื่องเต้นเขา ต้องยอมอันนี้มันเป็นวิชาเต้น ยอมไม่เพี้ยนได้นิดหน่อย แต่ของจริงเวลาไป